สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูอาการจอเดิมของ Pajero ปี สิบหก สิบเจ็ด ตัวที่เป็นกล้องรอบคัน โฟร์ wheel นะครับ พอมาดูเสร็จปรากฏว่าอาการจอเสียเลยนะครับ ดูกล้องรอบคันไม่ได้ ดูอะไรไม่ได้เลยนะครับ เข้าเกียร์ถอยก็กล้องไม่ออก ก็แนะนำลูกค้าว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับ ซ่อมก็ไม่น่าจะคุ้ม เราก็ทำการเปลี่ยนจอ เป็นจอ Android นะครับ เพื่อให้ใช้งานกล้องรอบคันฟังก์ชันใช้งานได้ครบเหมือนเดิม หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าเราลองลองมาดูกัน โอเค เดี๋ยวเราลองกดดูกล้องกันนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ปรับมุมกล้องเส้นโค้งตามพวงมาลัยนะครับ กดอีกทีปรับมุมกล้องเป็นกล้องซ้ายต่างๆ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ ตัวนี้ภาพมันก็จะละเอียด ตัวจอเนี่ยมีความละเอียดภาพมากกว่าจอเดิมนะครับ ก็ทำให้กล้องมันดูดีดูชัดสว่างขึ้นด้วยนะครับ อ่า คราวนี้ลูกค้าก็สามารถใช้งานกล้องรอบคัน ขับรถได้สะดวกได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ผลพลอยได้ของตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถเล่นแอปต่างๆได้ด้วยนะครับ ในการเปลี่ยนจอ Android นะครับ จากของเดิมเนี่ยเป็นแมปทั่วไปแบบออฟไลน์ ตอนนี้ก็เป็น Google Map แล้วนะครับ
มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปตามซอยหมู่บ้านรัชดาธรเข้าสู่ซอยนวลจันทร์
แบบเรียลไทม์เลยนะครับบอกว่ารถ ถนนเส้นไหนติด เส้นแดงขึ้นนะครับ
ห้าสิบหก ซอยโพธิ์สุวรรณแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนวลจันทร์ห้าสิบหก
ขึ้นทางด่วนเลือกสถานะได้เลยนะครับตามที่เคยเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ Google Map พร้อมทั้งสามารถเล่น YouTube ได้แล้วก็แอปต่างๆได้หมดเลยนะครับ ทีวีออนไลน์ Netflix ได้เสียงที่ดีขึ้นด้วยนะครับ เบสกลางแหลมมาครบเลยนะครับ กำลังขับตัวนี้ดีกว่าเดิม control ปุ่มพวงมาลัยนะครับ แยกเล่นแอปสองจอนะครับ ต้องทดสอบให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ฟังก์ชันต้องใช้งานได้ครบทั้งหมด เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเลื่อนแท็กดูนะครับ โอเคนะครับ เดินหน้า เดินหน้า เดี๋ยวลองถอยหลัง ย้อนกลับดูนะครับ โอเค ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ครบทั้งหมดนะครับ ก็หลังจากเทสระบบทุกอย่างฟังก์ชันได้ครบ ก็เตรียมที่จะส่งมอบลูกค้าต่อไปนะครับ แยกสองจอไม่เล่นอันไหนก็กดปิดไปนะครับ จะแยกอันใหม่มาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแอปอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูโหมดตั้งเสียง อี คิว นะครับ ตัวนี้จะตั้งได้ละเอียดกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ มีย่านความถี่ให้เลือกเบสกลางแหลมตั้งเสียงได้ครบทั้งหมดนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ complete ก็เดี๋ยวทำการส่งมอบลูกค้าต่อไปนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามได้ทาง inbox เลยนะครับ